มื้อนี้สีกาสิมา แจ้งข่าวดีเนาะข่าวดีก็คือแบบ ดีใจอะทุกคนโลครึ่งโลครึ่ง เบิดนี่ค่ะสามแสนเก้าพันกีบ
แบบทันใจเพิ่นว่าโอ้ โอ้ ว้าย โอ้อันนี้ใหม่แล้วจ้ะ อันนี้คือน้ำมันมัน เยอะ หนึ่งในไส้บัวทองเลยก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะแบบไผมาแบบบอนอื่นกสิมากะมานั่งเล่นอยู่หานแล้วในแบบหานซิว
สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในซ่องสาวสีไส้บัวทองทุกคน ทุกคนมื้อนี้สีกาสิมา แจ้งข่าวดีเนาะข่าวดีกะข่าวดีสำหรับสีนี่แหละทุกคนเลย พอดีว่า มีไอ อ่า Fc เนาะอยู่ทางประเทศไทย เพิ่นได้อ่า เลี้ยงซินดาดทุกคนเลี้ยงซินดาดสาวสีเนาะแล้วก็ครอบครัวสาวสีนี่แหละกะ รู้สึกดีใจหลายทุกคนเอ้ยแล้วก็สีก็ต้องขอขอบใจเด้ออ้ายอ่าเดี๋ยวสีจะบ่บ่งซื้อเนาะทุกคนเนาะ เราก็แบบผู้ดีสีไลฟ์สดเนาะทุกคนเนาะสีไลฟ์สดมื้ออ่ะกะดุนดุนเติบแล้ว และแหละ เราแหละว่าว่าถ้าเราถูกหวยแล้วเราสิเลี้ยงเราว่าหั้นนะและแหละสิก็บ่ได้คิดหยังเนาะสิก็อ๋อแนวใดก็ได้แบบนี้หั้นนะแล้วผัดผู้ดี วันหวยออกเนาะก็คือหวยไทยนะทุกคน เพิ่นแหละได้ทักมาหาสาวสีเนาะทุกคนเนาะทางอ่า Facebook เนาะเพิ่นว่าอ่าอ้ายทึกเล็กเพิ่นว่าหั้นนะอ้ายทึกเล็กเลยแหละสีเลี้ยงเด้อบ่เอ้าสาวสีว่าเฮ้ยว่าสาวสีเลี้ยงเฮาบ่เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ผู้ดี แล้วก็เลี้ยงทุกคนเอ้ยมื้อนี้ค่ะ สีก็ต้องขอขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่ว่า อืมในอย่างทุกคนแบบเลี้ยงซินดานะก็ถือแบบ ดีใจอะทุกคนดีใจแฮงเนาะมื้อนี้สิกะสิไปซื้อทุกคนเลย ตอนนี้ก็คือค่ำเลยได้หกโมงเนาะตะกี้สิว่าสิไปตอนอันนั้นพัดผู้ดีมาแต่เวียกน้อยหนึ่งอะนะก็เลยว่าสิไปตอนแลงๆนี้ อ่าสิสิไปซื้อแบบไปซื้ออยู่ฮ้านได้ทุกคนเลยไปซื้ออยู่ฮ้านมันเป็นชุดเนาะชุดหนึ่งอ่า อ่าเป็นครึ่งกิโลหรือว่ากิโลหนึ่งก็ได้เนาะสีจะเอาโลหนึ่งเนาะทุกคนเนาะโลหนึ่งแม่นสองแสนนี่แหละมันสิเป็นซุปมีน้ำซุปบ่มีอ่าแจ่วแล้วก็มีผักแล้วก็มีอ่า อาหารทะเลเนาะอาหารทะเลแบบกุ้งหั้นนะกุ้งหมึกแล้วก็มี หมูหมูสามชั้นแม่นหยังนี่แล้วก็น้ำมันเนาะเพิ่นสิเอาให้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีแจ่วนำแจ่วก็เป็นสูตรทางร้านเพิ่นนั่นแหละทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวสีจะพาไปเนาะอ่า เดี๋ยวสีจะถ่ายรูปภาพร้านของเพิ่นให้เบิ่งเลยนะทุกคนเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวสีจะไปซื้อเลยเด้อเดี๋ยวสีจะถ่ายให้เบิ่งนะทุกคนเนาะไป คนเกี่ยมออกไปซื้อกันเลย ตอนนี้คือค่ำเลยนะอยู่บ้านสี ไปบ่ฮู้ว่าอาหารเพิ่นสิเปิดหรือบ่เนาะทุกคนเสียวคือกัน
แฮงทุกคนบ้านสสีจะเป็นแบบนี้แหละ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นบ่ป้ายค่ะ ป้ายขาวๆนะแม่ แต่ทางแบบ สุดยอดมากทางเข้า <laughs> เย้ ฮอตแล้วทุกคน จะฮอตแล้วเนาะ คนหลาย คนแล้วตอนนี้แม่นสีอยู่หานลาวแล้วเนาะถึงว่าอ่าฮ้านดาวสดใสนี่ก็สีมากินประจำทุกคนเลยแต่ว่าบ่ได้มากินโดนแล้วโดนเติบแล้วเพราะว่าสีปิดฮ้านเนาะถ้าเปิดฮ้านก็สิมาแบบสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งบ่ช่วงมีช่วงหนึ่งที่ว่าสีมากินแบบอ่าอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งทุกคนเลยถือว่ากินดุเลย อันนี้ก็คือโดนๆแล้วจังได้มากินเนาะมื้อนี้ก็ ถือว่าโชคดีหลายเนาะที่ว่ามีอ้ายจากประเทศไทยเพิ่นเลี้ยงเนาะทุกคนเนาะเลี้ยงซีนดาดสีก็แบบ ยากแล้วยากแต่โดนแล้วแต่ว่าคือว้าวแล้วทุกคนเอง ไปเดี๋ยวสีจะพาชมบรรยากาศหาลาวเนาะ นี่แม่นทางมาทุกคนในทางสีสีมาค่ะกาบ่ได้ไกลปานใดเนาะจากหานสสีค่ะนะบ่ได้ไกลปานใดอ่าถ้าว่าขี่ไปขี่ซื้อก็สิเลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายก็ฮอดหานสสีแล้วทุกคนเลยอันนี้มันปลายหานเพิ่นเนาะ อันนี้มันปลายหานเพิ่นทุกคนเลย เพิ่นขายแบบเป็นพวกเบียร์แล้วก็เฝอแม่นหยังนำได้เฝอข้าวเปียกหรือว่าอาหารตามสั่งเนาะ ตะกี้แม่นเพิ่นสิเฮ็ดอันเป็นเทคทุกคนเลยแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดเนาะ น่าจะปิดเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นเปิดนะนะ ก็จะประมาณนี้ แบบไผที่ว่าอยากชิลๆบ่กะมาได้ทุกคนเลย หาเราแบบบรรยากาศดีช่วงนี้แต่แฮ่งดีเนาะแบบลูกค้าไปมากินซีนดาดหาหลายหลายเพราะว่าแบบหาเราแซ่บทุกคนเลย แบบว่าแล้วก็อ่าเป็นหนึ่งในไชบัวทองเลยก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะแบบไผมาแบบบ่อนอื่นก็สิมาก็มานั่งเล่นอยู่ร้านเราเนี่ยแบบร้านชิลๆเนาะมีเฟอมีข้าวเปียกมีซินดาดซินดาดก็สิเป็นแบบสุดเด้อทุกคนเด้อแบบสุดบ่ครึ่งโลหรือว่าโลหนึ่ง
นั่งชิลๆทุกคนเลยนั่งท่านั่งท่าสั่งซินดาดเนาะไปกินอยู่เรือนทุกคนไปกลับบ้านกันท่าก็บ่โดนทุกคนเลย คนและตอนนี้สีก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพอดีว่าได้ซื้อแต่คิดว่าสิซื้อโลหนึ่งเนาะโลหนึ่งสองแสนแต่ว่าสีเอาอ่าโลครึ่งนะทุกคนย่านมันบ่พอหั้นนะเพราะว่ากินกันห้าหกคนแล้วอ่าเพิ่นก็สิมีให้มากอะครบเลยทุกคนครบเซตเลยเนาะอันเป๊ปซี่สิซื้อต่างหากเด้อแล้วก็ขนมเดี๋ยวทุกคนจะประมาณนี้เนาะอ่าโลครึ่งโลครึ่งเบิดนี่ค่ะสามแสนเก้าพันกีบมามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะให้หยังแหน่เนาะหลักๆเลยก็สิคือสิได้อันนี้ทุกคนได้ซีนเนาะได้ซีนแล้วก็อาหารทะเลกับคือกุ้งแม่นี่นะอันนี้ อันนี้โลครึ่งเนาะซีนหมูนี่น่าจะได้อ่าโลหนึ่งเลยแหละทุกคนโลหนึ่งแล้วก็เครื่องทะเลเนาะแล้วก็อันนี้สิเป็นทะเลทุกคนปลาหมึกเป็นปลาหมึกกับกุ้งเนาะแล้วก็น้ำซุปทุกคนเลยน้ำซุปเพิ่นได้ถุงใหญ่ไปนี่เลยนี่ได้ถุงใหญ่เลยแล้วก็แจ่วก็แจ่วเพิ่นให้หลายอีหลีแจ่วแซ่บซะได้นี่หลักๆเลยทุกคนหาเรานะก็คือแจ่วเนาะแจ่วแซ่บแซ่บสิไปกินเท่าใดก็มักสิมักแจ่วไว้นี่แหละได้ได้สองถุงเลยบอกหลายทำสิกินแล้วก็ผักทุกคนผักอันนี้สิเป็นเครื่องเคียงเนาะเป็นมะนาวโว้แล้วก็กระเทียมกระเทียมแล้วก็มะเขือนี่กระเทียมเก็บจุกไปให้มะนาวไปให้เก็บจุกผักเลยทุกคน
แล้วก็จะมีผักเนาะโอ้คนให้สองชุดเลยค่ะ นี่ สองชุดก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคน ได้หลายเติบเนาะ ไปทุกคนมาเริ่มกินกันเลยนะทุกคนตอนนี้คือกำลังดังไฟ คือเครื่องสินดาดนะทุกคนอยู่สปปลาวอยู่ลาวอยู่บ้านสาวสี อ่าสีเอาโลเคิงนะทุกคนเนาะเบิดนี้ก็คืออ่าสามแสนสามพันกีบนะทุกคนป่อข้าวสารสั่งนอนคักแท้ลูก นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือกำลังดังไฟอยู่ทุกคนเลย แบบ อยากแล้วตอนนี้อันนี้ก็คือเบามือเพิ่นดังไฟเนาะ เพิ่นว่าแบบทันใจเพิ่นว่าโอ้ โอ้ เฮ็ดแบบเอาพัดลม เป่าเอา คลิปนี้สีก็ต้องขอขอบใจ ไอ Fc อีกเทื่อหนึ่งเนาะที่ว่าเมื่อนี้ อ่าเลี้ยงซินดาสสีกับครอบครัวเนาะทุกคนเนาะสีก็ต้องขอบใจหลายๆเด้อขอให้เจ้าถึกหวยตลอด <laughs> งวดที่สิมานี่ก็ขอให้ถึกเนาะวันที่หนึ่งวันที่สิบหกของทุกๆเดือนก็ขอให้ถึกตลอดเด้อขอให้เฮงๆมันๆรวยๆเนาะ เตรียมกินก็ทุกคนเด้อมาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้อซินดา ซีนดาดอ่าอยู่ไทยซื้อมาหมูกระทะเนาะ ไปไปดังไฟเดี๋ยวสิจะเตรียมเครื่องอุปกรณ์ก่อน ทุกคน เวลาที่กินซีนดาดอยู่ลาวเนาะ เฮามักจะเฮ็ดแบบนี้ แบบ บ่ให้มันติดกระทะนะ แต่ แต่มันก็ติดคือเก่าทุกคนเลย แต่ไม่เป็นไรนะไป อันนี้คือน้ำมันมันเนาะ น้ำมันมันอันนี้ทุกคนเอาไว้แบบให้มันย้อยลงเนาะ ไปเดี๋ยวสิจะใส่เลย ซื้อมา อือสามชั้นยั่วๆจ้า ส่วนหลายอยู่ลาวมีแต่สามชั้นทุกคนเลย เนื้อวัวแบบเนื้อสไลด์แบบนั้นนะคะ บ่สู้มีดอกแบบเนื้อวัว เนื้องัวเนื้อหยัง ส่วนหลายมันจะเป็นสามชั้นบ่ซั้นก็มีอ่า แป้งนมเนาะแป้งนมหมู ใช่
เอาไปมันสินอนเอาไปนอนก่อน กินก่อนเลยเด้อ
โอ้ยเพื่อสิแล้วเสียไทยให้ดอก เอาเตารับเลย
กินตามหลังได้ได้เปรียบ
เอา
สุกไหม
จงให้ ทุกคนมาเด้อมากินน้ำกันทุกคน แซ่บๆเลย เดี๋ยวสิจะใส่สามชั้นก่อนเนาะ สามชั้นแซ่บทุกคนเลยกินกับแจ่วค่ะแจ่วสินดาดอยู่ลาว มื้อนั้นสิไปกินอยู่ไทยเนาะกระแซบเลยทุกคนเลยกระแซบแซ่บแบบแซ่บคนละแบบ ส่วนหลายอันอยู่ไทยละสิกินกับแจ่วซีฟู้ดมันจะแซ่บนะ แจ่วสุกี้ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่บ่มีแจ่วถั่วนะอยู่ไทยเนาะ มาทุกคนมาเบิ่งไกลๆทุกคน อืม น่ากินจัง อันนี้เสียเจียวยอขาวลงไป สีมัก สีมักนะ แซ่บๆยั่วๆเลยจ้า ปลาหมึกลงไป รู้สึกว่าทางเขาอยากอ่อนเนาะ มาได้คนเลยมากินน้ำกันเลย สีหิวมากตอนนี้ โอ้โห รู้สึกไฟเราอยากอ่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะเอาผักใส่ทุกคนผักเพิ่นให้มาแบบนี้นะ ก็ต้องผักเอา อืม ผักบุ้งแซ่บๆแซ่บๆกันจ้า เวลาอยากกินแล้วคือว่าไฟมันนานอ่ะแท้ ไฟคอย อยากกินอิ่มแล้วก็คือไฟแห้งใช่ปะ อืมบ่มีไข่นะเนาะ เขาบ่ให้แล้วเนาะเออ แหม่
มีแครอทอีก มีแครอทอีกทุกคนเลย
เออทุกคนมากินน้ำกันเด้อ กุ้งแซ่บๆซินดาแซ่บๆ ซินดาแซ่บๆจ้า ทุกคน
จานเจ้าเนี่ย
ฮะ ว้าย โอ้อันนี้ไหม้แล้วจ้ะ อันนี้คือน้ำมันมัน เยอะ มาเด้อทุกคนแซ่บๆน้ำกัน ตัวนี้ได้แล้ว อืมน้ำลาย น้ำลายยายใหญ่ย้อย ดู แล้วทุกคน สิเป็นอัน แจ่วถั่วเนาะแล้วก็มาใส่แบบเครื่องเคียง ผสมเข้ากัน แซ่บๆ นี่ทุกคนวิธีปรุงแจ่วเนาะใส่แจ่วถั่ว ลงไป จากนั้นก็ใส่ กระเทียม กับมะเขือ โอเคแบบนี้เลยทุกคนจากนั้นก็เข้าร่นเข้าร่นแล้วก็ คำแรกแห้งมา มาเด้อทุกคนมากินน้ำกันเด้อ แจ่วลงไปเลยอืม ป้อนท่านผู้ชมก่อน ทุกคนมากินคำแรกกันเลย อืมบ่ได้กินโดนแล้วสินดานทุกคน
ใช่
ค่ะ คำที่สองทุกคน อืมเอาขาว